นี่ค่ะ ห้องทดลองพร้อมแล้วนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะว่าคอลลาเจนที่คุณทานอยู่นั้นมีแป้งผสมอยู่หรือเปล่า เอาไอโอดีนเลยค่ะ นี่สารหยดไอโอดีนแบบนี้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เชียร์มีอยู่ก็คือจะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะชาเม่คริสตัลคอลลาเจนแล้วก็นี่เลยเป็นคอลลาเจนที่เราสุ่มมาจากในท้องตลาดนะคะ ซึ่งเราจะทำการหยดสารไอโอดีนลงไปนะคะ โดยที่ถ้า สิ่งที่มีอยู่นั้นนะคะ เมื่อหยดลงไปเป็นแป้งเนี่ย สารไอโอดีนปกติจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ ถ้าเจอแป้งปุ๊บเขาจะเป็นสี ออกนี่น้ำเงินเลย ชัดเจนนะคะ แล้วเรามาดูกัน อันนี้คือชาเม่คริสตัลคอลลาเจนนะคะ ถ้าไม่มีแป้งก็จะเป็นไอโอดีนสีน้ำตาลเหมือนเดิม อย่างนี้เลย ชัดเจน แล้วเราลองมาดูนะคะ ยี่ห้อที่มีอยู่สุ่มนะคะในท้องตลาด เอาล่ะ สีเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นสีเข้มเลย ออกน้ำเงินเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้คุณได้รู้แล้วว่า เอ๊ะ ที่เรากินอยู่นั้นมีแป้งผสมอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นคอลลาเจนจริงๆนะคะ แต่ว่าของชาเม่คริสตัลคอลลาเจนเป็นสีน้ำตาลไม่เปลี่ยนอย่างนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าของเราไม่มีแป้งผสมอยู่แน่นอนสบายใจได้เลยนะคะ นี่นะคะมั่นใจในคุณภาพของชาเม่คริสตัลคอลลาเจนได้เลยนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนได้ทานกันนะคะ ตรวจสอบดูว่าของที่ขายอยู่นั้นนะคะ คุณภาพเป็นยังไง แต่ถ้าสำหรับชาเม่คริสตัลคอลลาเจนไว้วางใจได้เลย ไม่ใช่แค่คุณภาพที่เราทดสอบกัน แต่เรายังมีการทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ ในการที่เราได้ผลนะคะ ไปเพาะเซลล์กระดูกเลยว่าเอาชาเม่คริสตัลคอลลาเจนไปทดลองใช้เนี่ยผลออกมาเป็นยังไง ปรากฏว่าผลออกมานะคะ ตัวนี้ช่วยลดการอักเสบนะคะ ในเซลล์ข้อต่อได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่มีอาการเข้าข่ายนะคะ ในโรคข้อเข่าเสื่อมหรือในเรื่องโรคของการอักเสบใดๆก็ตาม รับประทานคอลลาเจนอย่างเป็นประจำนะคะ จะทำให้ช่วยชะลอนะคะ โรคข้อเข่าเสื่อมได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็ฝากชาเม่คริสตัลคอลลาเจนไว้ด้วยนะคะ